โอ้โห
โอ้โห
เป็นไงฮะโอ้ อ้าว ตีหนีฝนกันหน่อยวันนี้ ที่ ค่ายกำแพงเพชรอัครโยธินหรือกรมทหารสื่อสารที่หนึ่งสมุทรสาคร บรรยากาศที่หลุมสอง
ก่อน
นี่ครับวิธีการที่จะ tee off คือถอยหลังมาครับดูนิดนึง นี่ฮะมาแล้วครับตัวนี้ตัวกวน สวิงสวยฮะ เยี่ยม ว้า กินซ้าย ผู้ชายคนนี้ฮะ โอ้ย Happy Birthday ฮะจุดพลุจุดพลุ
โอ้โห ไม่น่า
วางให้หัวไม้ให้เบ้าทำงาน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบอกวันนี้อย่าคุยกันเสียงดังได้ไหมข้างหลังอ่ะ
เงียบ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 
อืม นี่ พอเลี้ยงแป้งพอพอเลี้ยงแป้งเขาจะตีนี่ถ้าเกิดตีไม่ไกลนี่ขออนุญาตย้ายหลุมให้มาอยู่ใกล้ๆได้เลยนะ
ได้เลยได้เลย
อืม
ให้กินซ้ายนิดนึงจะได้ไม่ไม่ไปน้ำนะ
อืม อ๋อไม่น่าเชื่อนะ อืม โอ
โอ้
้
ย
ย
หายเลย
เขามีทฤษฎีการตีใหม่ด้วยเอ๊ะมันทฤษฎียังไงนะฮะการตีของคุณเนี่ย
ก็วางไม้ให้มันเบ้าทำงานนะเบ้าทำงานแล้วตีมันปุ๊บยังไงก็ดีอ่ะ
อ๋อ อ๋อเบา โอ้โหไม่น่าเชื่อเลยนะ อืมดู
อันนี้ซ่อมซ่อมถ่ายซ่อมไปหน่อย
โอ้ยโอ้ยขิงเหรอ
ถ่ายซ่อมไปหน่อย
โอ้ยนี่ไม่
ถ่ายซ่อมหน่อยโหถ่ายซ่อมหน่อย
โอ้ย อยู่ในในคลิปเดียวกันเลยได้ไหม
ตัดหน่อยตัดหน่อยตัด โอเคตี ตีเช็ค
อื
โอ้สไลด์ขวา
ม สไลด์ฝ่ายนี่ดีกว่าสไลด์หนอนนะ
โอเค
อืม
โอ้โห
ไง เฮ้ยกูนะสนาม
ก็ต้องฝึกฝนนะพวกนี้
สนามหญ้ายาวไปนิดนึงนะวันนี้เพราะว่า
ยาวยาว
อืม
ใช้ความสามารถหน่อย
อ่ามันสมบูรณ์นิดนึงฝนตกทุกวัน
ใช่
แต่ไม่แฉะ
ถือว่าแฟร์เวย์
อ่า
โอเคใช้ได้
อืมอืมเดินเท่าไหร่เดินเท่าไหร่
เอ่อสามร้อยห้าสิบ
อ๋อวันธรรมดาหรือวันอะไร
เอ่อวันวันหยุดสามร้อยห้าสิบวันธรรมดาสามร้อย
อ๋อวันธรรมดาสามร้อยนะ
ใช่วันธรรมดาสามร้อย
แล้วแคดดี้นี่ต้องทิปยังไงยังไง
เอ่อมาตรฐานเลยเก้าหลุมให้เขาสักสองร้อย
อ๋ออันนี้เป็นมาตรฐานของเขาใช่ไหม
ครับแต่ส่วน
แล้วแล้วสิบแปดหลุมสองรอบเท่าไหร่ยังไง
แปดหลุมคุณจะสามร้อยขึ้นไปก็แล้วแต่ความพึงพอใจของของเราเลยนะฮะ
อ๋อ อ๋อจะให้มากก็ได้
ก็ดีฮะเพราะว่าถ้าเขาบริการดีเราก็ดูแลให้กันค่าตอบแทนเขาดี
เหรอ อ่า มีแคดดี้มีทั้งอะไรยังไงบ้างไหน
ฮะ
แคดดี้มียังไงบ้าง
มียังไงวะ
เอ่อทหารก็ม
อ๋อทีหารก็มี
แคดดี้ธรรมดาก็มี
ทหารคนนู้นนี่ที่มาเป็นแคดดี้นี่คือเมื่อก่อนเขาเป็นแคดดี้เก่านะ
เอาเลย
ใช่เขาเป็นแคดดี้มาก่อนแต่ว่าดีมาติดทหารก็
อ๋อโดนทหารนะ
มา มามาเป็นแคดดี้เป็นเฉย
อ่าติดทหารนะไม่ได้โดนทหารตบหรอกอะไรยังไงนะ อืมโอเค
อือแม่นครับ
โอ้โห โปรพอเลี้ยงแป้งนี่เลือกเหล็กอะไรครับ
เอ่อผมไม่ห้านะ
อ๋อหัวในห้านะฮะ
ตีข้ามต้นไม้นิดนึง
โอ้ตีครับต้นไม้นะครับระยะประมาณกี่หลาครับ
เอ่อ สองร้อยยี่สิบสองร้อยสามสิบ แต่ตอนนี้ตอนนี้เราอยู่ในหลุมนิดนึงนะ
อ๋อยืนในหลุมนะยืนยากนิดนึงนะ
เนี่ย
มาดูกันว่าผลงานที่เขาจะทำออกมาจะเป็นยังไงไปคอยลุ้นกันนะฮะ
ก็เหมือนเดิมฮะวาง วางให้เบ้าทำงานฮะ
อ๋อไว้เบาทำงานนะฮะ
ไป
โอ้โหเมื่อเบาทำงานแล้วก็จะลงน้ำ นะครับ เมื่อเบาทำงานแล้วก็จะลงอ้าวหลุมหลุมนี้มันลูกนี้มันเป็นลูกที่อยู่ในหลุมครับยืนยากนะ
ใช่ใช่มันยากมันยากตียาก
ยากยากยากไม่มีอะไรผิดหรอก
ดอกนู่นนะ
นะเดี๋ยวไปขึ้นใหม่ นะ
กลายเป็น
เบาทำงานอ๋อเมื่อกี้เบาไม่ทำงานนะ
ตั้งหลักอย่างเดียว เอ่อเบ้าทำงานแล้วแต่ว่าเอ่ออยู่ที่เอ่อหลุมหลุมหลุมอยู่ที่หลุม
อ๋อ ยืนยากยืนยาก ยืนยากยืนยากยืนยาก
แล้วอาจจะ วิเคราะห์ปัญหาได้น้อยเกินไปต้องเอาเอาทุกอย่างปัจจัยมาถ้าไม่ชัวร์หยิบเหล็กดีกว่า
เอาหยิบเหล็กดีฝ่านะ
ใช่ฮะ
โอเคนะ
ระยะประมาณร้อยแปดสิบฮะเรียกอะไรนะฮะ ให้บิดนะฮะ งามมากฮะ ทั้งตรงทั้งแรงฮะ อุ้ยออน ออนนะเนี่ยดูทำไปเล่นไปเดี๋ยวไปดูมันความเป็นจริงข้างบน โอ้โหทะลุเหรอแรงไปเหรอ โอ้โหตีดีอีกร้อยแปดสิบ โอ้โห
โปรแป้งครับ
ร้อยสามสิบครับเหลือ
ร้อยสามสิบครับ
เออ drop นะตกน้ำ drop ไม่ต้องให้มันถูกต้องนะ
อ๋อ drop วิธีการ drop ที่ถูกต้องครับ
ครับ เบาทำงาน
โอ้โหดูความตั้งใจครับ
ทุกวันนี้ตีแล้วงงหมดแล้ว
สวยมากค่ะนาย โอ้กิ้งไปลงครับกิ้งไปกิฟครับโอ้โหสุดยอดครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากฮะติดตามนะฮะ
โอ้โห
ติดตาม
กิฟเลยครับ
อ่าเหลือระยะเท่าไหร่ครับปุกิต
แปดสิบครับ
แปดสิบเอ่อช็อตที่ ขึ้นสามนะฮะเมื่อกี้ผมขึ้นสี่ on ไปแล้วนะฮะตอนนี้ขึ้นสาม ดูนะครับ โอ้โหออกขวาออกขวาเฉย โอ้โหสั้นด้วยดิ อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรนี่ครับ ขึ้นสามไปแล้วไม่ขึ้นสี่ให้ออนอีก นี่ฮะกีฬากอล์ฟไม่ใช่ว่าตีแย่มาไม่ช็อตเมื่อกี้แล้วเราจะทิ้งทุกอย่างลงไปนะฮะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ฮะพยายามให้อยู่ในเกมของเราแก้ปัญหากับหมา ช็อตที่สี่ฮะ ของโปรกิจ วิ่งสวย
ไปเลยไปเลย
วิ่งสวย
หากิฟ
วิ่งสวยโอ้โหกิฟบอกว่าเนี่ย โอ้โหสี่ on ฮะ โอ้โหสี่ on หนึ่ง putt หรือเปล่า กิฟเรียบร้อยฮะ ออกโบกี้เฉยฮะ โอ้โหส่วนโปรชยันนั่นฮะ โอ้โหรอรอที่หลุมเลยนะโอ้โหไม่ไม่ putt ด้วยนะ โอ้กิฟเรียบร้อยดูโปรชยันนะ ปั๊บ โอ้โหเอากลับไปเอากลับไปอยู่ที่จุดเดิมนะฮะกระแทกแล้วกลับอยู่ที่จุดเดิมฮะ นี่ฮะโอเค ไม่มาก็ดีนะครับจะได้ไม่ไปไกลมาก โอ้โห นี่ฮะวันนี้บรรยากาศ
ทหารใจไทยเข้มแข็ง
ครับทหารซ้อมนะฮะ
นะทหารไทยใจเข้มแข็ง
หนึ่งพันห้าร้อยไมล์ทะเลไทยมีกวีนี้เฝ้าใช่ไหมวะ
บรรยากาศของเรานี่ก็เป็นสนามกอล์ฟที่
เนี่ยกลับมาที่นี่ดีกว่า
มีความจริงในชีวิตก็คือ เราตีพังชิบหายไปวอด
ครับโอ้โห
กับ ดูมวย
กอล์ฟก็เล่นมวยเปล่า
แล้วก็
โอ้โห
มีบรรยากาศของน้องๆที
โอ้โห่
ทำการฝึกให้ร่างกายเข้มแข็งให้
เพื่อเตรียมพร้อมเสมอ
ใช่ใช่ทหารไทยโอเค
ทหารไทยใช้ได้
ใจเข้มแข็งครับ นะ
พัดอะไรนะพัดโบกี้อ่ะ โอ้โหพัดโบกี้
เอาแล้ว ไอ้สองคนนั้นไม่เปื่อยอ่ะมันจะเดินหลัง
ครับ โอ้โหยังยังมีการบ้านเอาจบเลยไหมฮะ โบกี้ไม่ได้แล้วต้อง double แล้วนะฮะ
ตรงเลย ตรงครับลง
อือหือ เรียบร้อยฮะ double bogey ฮะโอ้โหฝากช็อตต่อเลยได้ไหมฮะ โอ้โหต่อไปผมจะ putt bogey นะฮะ ต้องฟังว่าเคดี้ให้อะไรฮะ
ต้องต้องให้แบบปากหลุมนี้นะให้ไม่ได้ลงสวยๆนะ
เคดี้ให้อะไรฮะ ให้ตรงครับ ไม่ต้องคิดมากนะฮะ ให้ตรงว่านี่คือเครื่องวัดนะฮะเรา สามารถที่จะเอาไป ลองทำกันดูได้นะฮะ
ผิดกติกานะครับแบบนี้ผิดกติกาอย่าไปทำตามแบบนี้นะ
ผิดด้วยฮะ
ผิดครับ
ไม่มีใครว่านะฮะ โอเค ต้องสายตาสั้นนะฮะ
โอ้โหสวยมากเลยนะวิวนี้
นี่แหละ ไม่ได้พัดนานนะ
บลุก
เป็นไงฮะ
สวยงามครับ
ง่ายฮะนิดเดียวฮะ ต่อไปเป็นหลุมสามพาสามนะครับ ระยะเท่าไหร่แคดดี้ ร้อยห้าสิบฮะ <coughs> มาแล้วฮะคนนี้ ร้อยห้าสิบธงกลางฮะ โอ้ย ตีงามป่ะ งามซ้ายของซ้ายของกรีน โอเค งาม มาแล้ว สวย ร้อยห้าสิบหลาครับพาสาม หลุมสามค่ายกำแพงเพชรอัครโยธิน โอ้ยแน่นว่ะ
สวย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 โอ้โหแต่ลงบนพัดสตันเลยอ่ะถอยกลับมาหน่อยนึง
ฟิวขนาดนั้นเลยเหรอแคดดี้
ไปไหนปิ้วไปไหน ออกซ้ายนะโอ้โห
หลุมสาม พาสามหนึ่งร้อยห้าสิบสามหลาค่ายกำแพงเพชรอัครโยธิน ผลงานของพ่อเลี้ยงแป้ง ร้อยห้าสิบสามหลา ผลงานของเขาจะเป็นอย่างไร ไปรอชมรอเชียร์รอติดตาม ได้กันณบัดนี้ครับ เพื่อนๆ โอ้ ตีได้สวยงามมาก ตีซ้ายไปขวา
ขออีกลูก
คัดนะคัดนะ
ขอลูกหนึ่ง
ช็อตสองนะครับ อนุญาตให้ขึ้นสองนะ
ถ้าไม่ดีนี่ก็คือก็กลับบ้านแล้ว
ไม่ให้ drop นะ ให้ตีขึ้นสอง
ออกภาพยนตร์ก็เป็นวิธี
เขาจะตีข้ามน้ำข้ามทะเลข้ามป่าข้ามเขาลำเนาไพรหรือไม่ เรามารอลุ้นรอเชียร์และติดตามกัน โอ้ สุดยอด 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 หมดยกที่สอง โอ้โห เหนื่อยเลยเหรอ
สองไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปตีสามตรงข้าขึ้นนู้น
อ๋อได้
แล้วก็พัตต์โบกี้พอ
ปัญหาคือไม่มีปัญหานะ โอเค
ง่ายๆนะ
โอเค
สบายเป็นไงฮะมวย
ก็เบอร์แดงแล้วตอนนี้
เนี่ย แหมไม่น่าเชื่อเลย
อุ้ยมีราคารองมาเสมอเลยนะ
โอ้ย
ห้าสี่แล้วตอนนี้แดงนะเป็นไง
ตี ตีตีกอล์ฟแต่มาเล่นมวยด้วยโอ้โห
เป็นนักกอล์ฟที่
ชอบติดตามมวย
เอ่อเล่นมวยได้นิดหน่อย
เล่นมวยที่ไหนนะ
นะห้าสี่รองนะห้าสี่ห้าสี่ต่อห้าสี่รองนะ
โอ้โหนี่สัญลักษณ์มือ
สามสองต่อสามสองรองนะ
สองดอก
ห้าสาม ห้าสามต่อห้าสามรองเจ็ดสี่ต่อ
โอ้โหโอ้โห
เจ็ดสี่รอง
โอ้โห
นะสองหนึ่งต่อสองหนึ่งรอง
นี่สัญลักษณ์นะ
ใช่สัญลักษณ์ของกีฬามวยครับ
โอ้โหโอ้โห
รู้ไว้แต่เพียงเท่านี้แต่อย่าไปเล่น
โอเค
มันเปลือง
มันเปลืองนะ เอาละครับโปรชัยยันครับ กำลังจะขึ้นช็อตที่สองครับ สวย โอ้โห อ่า ครึ่งคันธง ครึ่งคันธง มาต่อคนนี้เลย
ก็
เกือบลงทรายนะครับเดี๋ยวนี้ค่ายกำแพงก็ มีทรายแล้วนะฮะกินฝืด มาแล้วห้าสิบสองนะ
ครับ
สวยช็อตสอง
ทะลุ
ยังไง
ทะลุ
โอ้โห
โอ้
ยังไม่ on ฮะ
จากไม่ออนสู่ไม่ออน
ยังไม่ on ฮะต้องไปสาม on ตรงนู้นก่อน โอ้โห
ผมหนืด
ยังไม่ on
ใช่โอ้โหวิ่งดีชิบหายเลยแต่ว่าผมใช้ห้าสิบสอง
โอ้โหช่วงได้เปรียบเขายืนแยกหมัดครับ คิดดีครับ
ลงยากก่อน
ลูก flop shot ครับกำลังจะเล่นลูก flop shot ครับ
เป๋าทำงานเป๋าทำงาน
ลูกมันจะลอยแล้วก็จะไปตกข้างหลุมครับ โอ้โหครับ สุดยอดครับอือหือสั่งได้
สาม on ฮะสาม on ฮะสาม on ฮะ
ไม่ได้ถ่ายหน้า
เอาไปถ่ายนะ <laughs> นี่สมาคมที่นี่เขาวัด เขาให้ลายกันแบบนี้ฮะดู ไงฮะเอาพัตเตอร์วางถ้าใครบอกผิดกติกา ที่นี่ไม่ผิดนะ หรือว่าผิด หรือหรือไม่ผิด
ไม่ผิด
ไม่ผิดนะฮะไม่รู้
หรือเปล่า
ไม่รู้ครับ
โอ้โหหลุมนี้เพิ่งได้พัดเนี่ย
พอดีไม่ได้เอาแว่นสายตามานะฮะก็เลยต้องใช้วิธีนี้นะฮะ งามโอ้โห อีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่ง พัดโบกี้ไม่ลงนะฮะเมื่อกี้ นี่ก็โอ้โห นี่พัดอะไรนะพัดพา พัดพาไม่ลงนะเอาต่อไปพัด double
ตรงไม่ได้เหรอแค่นี้ต้องมีสายเหรอ
double เรียบร้อยฮะ ออก double ครับแล้วนี่กำลังจะพัตต์โบกี้ฮะ
ให้ให้แคดดี้ไปอ้าว
พัตต์โบกี้พัตต์โบกี้
double เลย
โอ้โห เรียบร้อยออกโบกี้ฮะ อันนี้ของผมก็จะพัดโบกี้เหมือนกันฮะ
เราให้ซ้าย
ถ่ายต่อเนื่องถ่ายต่อเนื่องนะฮะ
ไม่มีเหรอ
ถ่ายต่อเนื่องนะฮะ อันนี้ออกเลยฮะ
ออกที่ค่ายกำแพงครับวันนี้ออกออกที่ค่ายกำแพงครับ
ให้ตรง ไม่รู้ไม่มีลาย
ให้ให้ซ้ายให้ซ้าย
เดี๋ยวเขาหาว่าว่าแล้วนะฮะ เราต้องวางแบบนี้นะฮะ สายตาไม่ค่อยดีนะ โอเค พัดโบกี้ เห็นถูกหรือเปล่า เป็นไงฮะ
โอ้โห
โอ้โห ดังบล็อกเลยฮะ
ง่ายเหลือเกินครับ
ดังบล็อกเลย เป็นไงฮะอากาศวันนี้
อากาศสดใส
อากาศแจ่มใสนะ เมื่อกี้มี เอฟ ซี มาทักทายพวกเรานะฮะ เสียดายนะฮะ เราเราเพิ่งตัดสินใจที่จะถ่ายคลิปตอนนี้นะฮะ แล้วก็ เอ่อวันหลังใครเจอมาก็ทักทายได้ฮะ สกอร์ถึงร้อยเมื่อไหร่คุณก็มาเล่นกับพวกผมนะฮะ แต่ถ้าเกิดสกอร์ต่ำก็ อย่ามานะฮะ เออ